งานเข้าแจ็คแฟนฉันถูกวิจารณ์หนักเพราะแค่ภาพนี้ภาพเดียวค่ะ เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่นมากๆสำหรับครอบครัวของใบหม่อนกิติยาและแจ็คแฟนฉัน ล่าสุดทั้งคู่พาลูกน้องคากิไปเที่ยวสวนสัตว์ ทางด้านคุณแม่ได้โพสต์ลงใน IG ค่ะ มีการเผยภาพบรรยากาศพร้อมระบุแคปชั่นว่า เที่ยวสวนสัตว์แบบยมๆ คุณพ่อหิวข้าว ข้าวหน้านั้นไม่ joy เลย ลูกก็เพิ่งตื่นเจออากาศร้อนหน้าแดง ส่วนแม่พยายาม enjoy สรุปปะกลับเหอะ ถ้าพลังจะหายกันขนาดนี้ ทางนี้มีภาพสาวใบหม่อนทั้งอุ้มลูกถือร่มเดินเพียงลำพัง ทางด้านหลังมีหนุ่มแจ็คเดินตามคุยโทรศัพท์อยู่ ภาพนี้เป็นภาพเดียวถูกแชร์ว่อนโซเชียลจนเกิดดราม่าเบาๆที่ลงที่หนุ่มแจ็คเช่น แจ็คเดินตัวปลิวเลยนะ ฉันในฐานะแม่ ถ้าไม่ไปห้างหรือตลาดจอดรถปุ๊บพ่อก็จะเข้ามาอุ้มลูกทันทีโดยไม่ต้องบอก มือซ้ายประคองลูก มือขวาถือร่มเก่งมากครับจริงสุด มือพ่อเอาไว้ทำอะไร อย่างน้อยก็ถือร่มไหม อย่าปล่อยให้เป็นแบบนี้บ่อยๆนะคะ วันหนึ่งผู้หญิงจะไม่สน เพราะไม่มีเธอฉันกับลูกก็อยู่กันได้ ฝากให้คิด ซึ่งจริงๆแล้วไม่ได้มีแค่ภาพนี้ภาพเดียว บรรยากาศในวันนั้น ภาพที่สาวใบหม่อนได้โพสต์ลงนั้นก็มีมุมที่หนุ่มแจ็คถือร่มและคอยดูแลอยู่ตลอดค่ะ